วันนี้ก็เป็นภาษีทรัมป์
ใช่ใช่
ค่ะ
เกี่ยวข้อง
ใช่
กับเวียดนามและก็ไทยเหมือนเดิม
ใช่ ครับคือตอนแรกเลยเนี่ยเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่ออกตัวก่อนนะไปคุยไปเจรจาก่อนแล้วก็อุ้ยออกมาพอได้
นะครับ
20%ปุ๊บนะออกมาสร้างแรงกดดันให้กับชาติอาเซียนอื่นมากว่าโอ้ตายแล้วได้ 20%แล้วจะยังไงเนี่ยนะ
อืม
อ่า
ฮะแต่สุดท้ายเราได้
ใช่
19%นะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับอาจารย์คิดว่ามันจะ ส่งผลกระทบต่อส่งออกไทยยังไงบ้างอันนี้คือหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ ขอเริ่มอย่างนี้ครับก็คือภาษีทรัมป์เนี่ย รอบที่หนึ่งต้องใช้คำว่ารอบที่หนึ่งเนี่ยจบไปแล้วนะครับ
ฮะ
ครับรอบที่หนึ่งก็แสดงว่าจะมีรอบที่สองที่สาม
อือหือ
แน่นอนนะครับเพราะว่า
เอาแน่เอานอนอะไรกับเขาล่ะครับ
ถูกต้องเขายังมีเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านภาษีที่จะจัดการกับประเทศที่เขา
ครับ
มองว่าไม่
ไม่น่ารัก
ทำให้ America First
ไม่น่ารักในสายตาเขา
อ่ะอินเดียก็โดนไปเรียบร้อย
ถูกต้องนะครับ
อินเดียก็ไม่น่ารักสวิสก็ไม่น่ารักอาจารย์โดนไป
แล้ว อืม
ใช่
39%นะโห
สวิตใช่ใช่ใช่ ในภาษีทั้งหมดเนี่ยมันไล่ตั้งแต่15ต่ำสุด 15%นะท่านผู้ฟังครับ 15%
ค่ะ
สูงสุดตอนนี้ไป 50%ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเจอ 15%
ครับ
15% ที่เจอก็ มีประเทศญี่ปุ่นมีเกาหลีใต้
ครับ
ครับ หลังจาก 15 แล้วนี่ก็ขึ้นไป ก็จะเป็น 18นะ 15 18 แล้วก็ไป
ครับ
19 19 ส่วนใหญ่อาเซียน
ฮะเรา อาเซียนโดนเยอะ 19%เนี่ย
อืม
ครับ
จะโดนที่ตรงนี้กันเยอะ
เพิ่มปากีสถานเข้าไปหน่อย 19ในปากีสถานอยู่ด้วย
ครับ ครับ
19เสร็จแล้วก็ไล่ไป20 20ก็จะมีเวียดนามที่เราทราบอยู่มีเวียดนาม
ครับ
มีไต้หวันมีไต้หวันมีศรีลังกามีบังกลาเทศนะครับจาก20ไป25นะ25ในอาเซียนเจอก็จะเป็นบรูไนนะครับจาก25ขึ้นก็ขึ้นไป30นะ30เสร็จแล้วก็ไป35นะ35ก็จะมี39
ฮะ อือฮึ
39ก็ไป40นะ40แล้วก็มา41รู้สึกจะมีอยู่หนึ่งประเทศ41นี่นะครับสูงสุดก็ไป50 50ตอนนี้เนี่ยสองประเทศที่เจอก็อยู่ในกลุ่ม BRICS ก็คือบราซิลอินเดีย
ครับ
แต่อินเดียนี่ยังไม่สะเด็ดน้ำนะครับอินเดียอาจจะโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะเดี๋ยวอาจจะเจออีก
ครับ
10%
อือ
ครับใช่ใช่
ใน
หือ
ไปอยู่ในกลุ่ม BRICS
ไปทำการค้าการขายกับรัสเซีย
นะครับ ใช่นะครับอันนี้อินเดียนี่ก็หนักเลยอินเดียบราซิลหนักเลยบราซิลอาจจะเป็นเหตุผลเรื่องการเมืองส่วนอินเดียเนี่ยเป็นเหตุผลว่าคุณไปซื้อน้ำมันจากรัสเซีย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเท่ากับว่าคุณเนี่ยสนับสนุนเงินให้กับรัสเซียในการมาสู้กับยูเครน
อ่า
ช่วงหลังเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ก็ ไม่ชอบรัสเซียแล้วมาสนับสนุนยูเครนแล้ว
ไปบี้บี้ไปบี้ไปบี้รัสเซียเพราะว่าตัวเองไปประกาศว่าจะยุติสงครามให้ได้ใช่ไหมแต่ทำไม่ได้สักทีก็เลยไป
ใช่
อืม
บี้รัสเซียครับตอนเนี้ย
มันก็กลายเป็นอย่างนี้ครับท่านดรกุลิซ่าว่าก็กลายเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่า
โถ
ระหว่างจีนอินเดีย
ครับ
ค่ะ
สหรัฐอเมริกา
อืม
เพราะเมื่อก่อนจีนอินเดียกับอเมริกาเนี่ยโอ้โหรักกันมากนะ
ใช่
อื ม
พลังงานนิวเคลียร์ไฟฟ้านิวเคลียร์เอ่ยเรื่องยานอวกาศเอ่ยเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมาจากสหรัฐอินเดียก็พึ่งตลาดสหรัฐเป็นอันดับหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ สุดท้ายอินเดียผู้นำอินเดียเนี่ยจะไปคุยกับท่านประธานาธิบดีเนี่ยนะครับใน ปลายเดือนนี้
คุณลิซ่าเล่าให้ฟังแล้ว
ค่ะ
ครับ
หนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องของคงเป็นเศรษฐกิจ
อือฮึ
คราวนี้มัน จะ สามารถร่วมมือทางเศรษฐกิจได้หรือไม่ในเมื่อสองประเทศนี้เนี่ยนะครับอินเดียกับจีนนี่ก็ไม่ได้ถูกกันนะครับ
มีกรณีพิพาทกันด้วย
ชายแดนก็มีข้อพิพาทกัน
ใช่
เศรษฐกิจก็กีดกันกัน ส่วนจีนกับสหรัฐนี่แน่นอนที่สุดก็ระหองระแหงกันแต่ก็เพราะฉะนั้นสามประเทศเนี่ยตัดกันขาดไม่ได้ เป็นลักษณะเป็นรักสามเศร้าประเภทแบบตบจูบตบจูบ
อีรุงตุงนาง
อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นอินเดีย50ก็มีโอกาสสำหรับประเทศไทยหรือเปล่าเป็น 19%
ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์ครับ
วันนี้พูดเรื่องของ
อาจารย์ครับก่อนอาจารย์ครับขออภัยก่อนที่เราจะไปคุยถึงเรื่องเวียดนามสหรัฐเนอะผมอยากจะถามอาจารย์แบบสั้นๆนิดนึงนะ
ครับ
19%เนี่ย ของไทยที่ได้เนี่ย
ครับ
โอเคไหม <laughs> ถามสั้นๆอย่างนี้เลยนะครับ
ผมว่ายังไม่โอเค
ครับ
อืม
เหตุผลไม่โอเคคืออะไร
ฮะ
เหตุผลไม่โอเคก็เพราะว่าคำว่าโอเคเนี่ยมันโอเคในแง่ไหนโอเคในแง่ว่าจาก36เนี่ยก็น่าจะโอเคนะจาก30
อ่ะถ้าดูแบบนี้อ่ะแล้วมีคนบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดดูแบบนี้เนี่ยเราก็ดูดีกว่าเวียดนามนะ1%มันก็ matter นะ อ่ะ
ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ผมอยากจะคุยวันนี้ว่าไอ้ 1%ที่
อ่า
เวียดนามเนี่ยมันดีหรือไม่ดียังไง
ครับ มันมี
ไม่โอเคใน
นัยสำคัญยังไง
ครับไม่โอเคยังไงในความหมายผมก็คือว่าเอ๊ะมันก็เราได้เกรดเท่ากับเพื่อนอีกหลายๆคนนะ การไปทำข้อสอบเนี่ยเราก็ได้เกรดเท่ากับเพื่อนอีกหลายๆคนนะ โดยเฉพาะเป็นเพื่อนหรือเปล่าเขมร
เออ ครับ
นะเนี่ยจะเป็นเพื่อนหรือเปล่า
ไม่แย่ไม่แย่คืออยู่ใน range เนี้ยเปอร์เซ็นต์ไทอยู่ประมาณเนี้ยครับ
อืม
ผมคิดว่าใน 19% นะใน 19% เนี่ยก็มีไทย กัมพูชามีมาเลเซียมีฟิลิปปินส์มีอินโดฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับแล้วก็ปากีสถานด้วย ผมคิดว่าใน 19 ในกลุ่ม 19 เนี่ยนะในกลุ่ม 19 เนี่ยเขาตัดเป็นอิงกลุ่มนะเขาตัดเกรดอิงกลุ่ม
ใช่ใช่
<laughs> ผมคิดว่าคนประเทศที่ประสบความสำเร็จที่สุดในกลุ่ม 19 ก็คือกัมพูชาก็คือเขมร
ใช่ลดลงมาจากเพดานเดิมเยอะมาก
คำถามที่สำคัญก็คือว่า เขมรไปเจรจายังไงวะ
อืมถึงมาได้เท่าเรา
ไปเจรจายังไง แบบเรา ไปทำยังไงไม่ค่อยได้เป็นข่าวด้วยแล้วลดมาถึง 30% นะอันนี้ก็คือว่าก็เลยบอกว่าอาจจะไม่โอเคสำหรับผมก็คือว่าเอ๊ะเพื่อนอื่นๆก็ได้ 19เหมือนกันนะครับ คำถามสำคัญก่อนจะไปลงรายละเอียดก็คือว่าและ 19% กับ 20% ของ เวียดนามวันนี้เนี่ย แล้วจะเก็บเมื่อไหร่เก็บวันไหนอ่ะ ถูกไหม 19% เนี่ยแล้วตกลงอเมริกาจะเก็บวันไหนเวลาส่งสินค้าไปขายเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผู้ฟังครับก่อน 11 โมงเช้าวันนี้ เวลาไทยนะ
ครับ
เวลาไทยวันไทยนะก่อน 11 โมงเช้าวันนี้ถ้าอยากจะไม่ต้องการให้เก็บภาษี 19% จากสหรัฐอเมริการีบส่งเลย ต้องก่อน 11 โมงวันนี้นะ นะครับก่อน 11 โมงวันนี้ 4 ชั่วโมงเวลาที่เหลือ 4 ชั่วโมง ถ้าอยากไม่อยากโดนเก็บภาษี 19% ที่อเมริการีบส่งก่อน 11 โมง แต่และก็จะต้องไปถึง สินค้าไทยจะต้องออกจากคลังที่อเมริกา นะครับก่อน 11 โมงของวันที่ 5 ตุลาด้วยนะครับ จึงจะไม่ถูกเก็บภาษี 19% เพราะเวลาเหลืออีก 4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับหลังจากนั้น พรุ่งนี้เป็นต้นไปเก็บ 19% แต่
ครับ
8วันที่ 8 ของเราก็อาจตรงวันที่ 7 ขณะนี้ 11 โมงเช้าของเราก็เท่ากับวันใหม่ของอเมริกาก็คือวันที่ 8 ที่อเมริกา นะครับก่อน 5 ตุลานะครับสมมุติเราส่งไปก่อน 4 ชั่วโมงที่ผมบอกนะแต่ว่าของที่ออกจากคลังที่ท่าเรืออเมริกาเนี่ยนะครับมันออกหลังวันที่ 5 ตุลา อันนี้ก็ต้องเจอ 19% ครับ แล้วถ้าไม่เจอ 19% เจอกี่เปอร์เซ็นต์เจอ 10% ครับ เพราะนั้นตัวเลขมันก็จะมีวันที่ 8 กับวันที่ 5 ตุลา8 สิงหากับ 5 ตุลาท่านผู้ฟังครับมีเวลา 4 ชั่วโมงที่ท่านจะ ไม่ถูกเสียภาษี 19% ผมคิดว่าหลังจาก 1 สิงหาจนถึงวันก่อนวันที่ 11 นะก่อนเวลา 11 โมงเช้าของวันที่ 8 เนี่ยผมว่าตอนนี้มีการนำเข้ากันอุตลุดเลยนะครับนะอันนี้เป็นภายใต้สิ่งที่มาจากเป็นคำสั่งผู้บริหาร ลงวันที่ 31 นะกรกฎาคม 2568 นะครับเป็นแบบนี้ มาประเด็นเรื่องของ เวียดนามได้ดีล 20% กับไทย 19% ได้มีผลประโยชน์หรือได้ส่งออกไทยไปอเมริกานี่จะดีหรือไม่ยังไงนะครับ
ครับ
เรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับว่า เรา ผมคิดว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเลย ไม่ได้ประโยชน์ไปไม่ได้ประโยชน์ใน
อืม
1% เพราะว่ามันน้อยไป แต่ถ้าเราสามารถไปอยู่ในกลุ่ม 15% ได้ที่เป็นแชร์ใหญ่ที่สุดนะส่วนใหญ่ประเทศเนี่ย 15% นะครับ อันนี้ผมคิดว่าเห็นหน้าเห็นหลังในการที่จะแข่งสินค้ากับสินค้าเวียดนามในตลาดอเมริกาแต่ว่า 1% ไม่มีผลผมว่าไม่มีผลที่จะทำให้เราได้เปรียบเวียดนามขณะนี้
ครับ ครับ
นะครับเหตุผลที่สำคัญก็เพราะว่า สินค้าที่เราส่งไปแข่งกับเวียดนามในตลาดสหรัฐอเมริกา เวียดนามมีราคาที่ถูกกว่าไทยอยู่ 5-10%
อืมคือฐานเขาถูกกว่าเรา
จากต้นทุนในการผลิตของเขาเนี่ยวัดจากแชร์ใหญ่ๆส่วนที่เป็นส่วนใหญ่ก็คือเป็นค่าจ้างเนี่ยเวียดนามถูกกว่าไทยปัจจุบันในโรงงานผลิตนะครับประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ค่าจ้างรวมทั้งค่าพลังงาน ค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าก็ถูกกว่าไทยรวมแล้วไอ้ส่งที่สูงเนี่ยประมาณสัก20บวกนะทั้งสองก้อนเนี่ยนะครับแล้วไปส่งผลทำให้ราคาที่เวียดนามราคาสินค้าที่เวียดนามขายที่อเมริกาเนี่ยมันถูกกว่าไทย 5-10%
ครับ
นะครับแล้วแต่สินค้านะแล้วแต่สินค้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราได้เปรียบมา 1% บวกลบคูณหารกับที่ราคาสินค้าของเวียดนามถูกกว่าไทย 5-10% ก็เขาก็ยังถูกกว่าไทยอยู่ประมาณ 4-9% ลบ
อือหือ
1% เพราะนั้นก็ยังเป็นสินค้าของเวียดนามที่มีราคาที่ถูกกว่านะครับประเด็นที่1ประเด็นที่2ถ้าเราไปดูส่วนแบ่งตลาดที่ คิดเฉพาะไอ้ส่วนแบ่งตลาดของ2ประเทศนี้เท่านั้นเองนะครับไอ้2ประเทศนี้ที่ส่งไปขายแข่งกันในตลาดอเมริกาก็คือ สินค้าจากเวียดนามแล้วก็สินค้าไทยที่ไปขายแข่งในตลาดอเมริกาเนี่ยนะครับให้เป็น 100% นะ ไอ้2ประเทศนี้มีส่วนแบ่งตลาดในรายสินค้าเนี่ยเท่าไหร่บ้าง ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าสินค้าไทยสินค้าเวียดนามที่แข่งกันในตลาดอเมริกา สินค้าเวียดนามเนี่ยมีส่วนแบ่งตลาด 72%
ครับ
72% สินค้าไทยมีส่วนแบ่งตลาดเพียง 28% เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าภาพรวมนะภาพรวมเนี่ยส่วนแบ่งตลาดของเวียดนามจะสูงกว่า 7:17 น.
โอเคครับ
ทั้งสองท่านคงเกรงใจไม่อยากจะเบรกเพราะผมกำลังเช็ค
ฟังเพลินฟังเพลิน
เพราะว่าอาจารย์เจตเขาคิดถึงอยากจะอยู่กับอาจารย์นานๆเออ
โอ้ ครับฟังเพลินฟังเพลิน
คนเนี่ยไม่ต้องบอกเลยคำนี้เนี่ยนะครับใจมันสื่อใจอยู่แล้ว
ฮะ โอ้โห อ่ะไปพักกันสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับ
ครับผม ครับ
คุยกับนายหัวอัดนะคะ
ครับ ด็อกเตอร์มาก็ดีแล้ว
ครับ
คุณลิซ่าก็อยู่ด้วยผมจะมีความลับจะบอกว่า
ว่า
ผมเนี่ยนะ ไม่เคยมองหน้าด็อกเตอร์และคุณลิซ่าชัดเลยนะรู้ไหม
อ๋อเพราะว่าปกติจะเป็นมุมกล้องที่เห็นจากมุมห้อง
เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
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 ทำไมฮะ
ใช่วันนี้ผมเห็นหน้าด็อกเตอร์และคุณลิซ่าชัดมาก
เพราะ
เปลี่ยนแว่น
เป็นแว่น
ผมไปผ่าตัดตามา
โอ้เลสิกเหรอครับหรืออาจารย์ไปทำอะไรเอ่ย
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนในตาผมซึ่งไม่มีใครรู้เลยนะครับบอกเลยเดี๋ยวค่อยคุยแล้วกันโอเคเดี๋ยวแบบไปคุยเรื่องส่วนตัวมากไป
คือก็ต้องแบบต้องไปทำอ๋อก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่จะมี clear vision เนอะมาก
อืม
เป็นใช่เป็น
ขึ้นนะฮะ
HD เลยเมื่อก่อนเนี่ยผมมองหน้าด็อกเตอร์ไม่ชัดเลยนะ
อ๋อเหรอครับนี่เพิ่งทราบเหมือนกัน
คุณลิซ่าด้วย
เพิ่งทราบเพิ่งทราบ
ใช่แต่ไม่รู้นะครับ
ก็ยินดีด้วยอาจารย์ครับที่ได้แบบว่าเออ
ค่ะ
ใช่ครับ
มีสายตาที่ชัดตอนแรกเนี่ยผมว่าเอ๊ะอาจารย์ไปทำอะไรมาดูเด็กลงว่าผมตัดผมใหม่ด้วยนะ
อื
ใช่ไหมตัดเพิ่งตัดผมมา
ม
ครับโอเคกลับมาส่วนแบ่งตลาดของสินค้าไทย
อ่ะคุยเรื่องนี้
กับสินค้าเวียดนามในตลาดอเมริกาก็คือส่วนแบ่งของเวียดนามมากกว่าประมาณ 70-30 แล้วกันเวียดนาม 70 ไทยสินค้าไทย 30 ภายใต้ภาษี 20% เวียดนามกับ 19% ของไทยเนี่ยได้ประโยชน์หรือเปล่านะครับ กลุ่มที่จะพวกนี้นี่เนื่องจากว่าภาษีมันไม่ต่างกันมาก มีโอกาสที่จะทำให้สินค้าเวียดนามกลับมาแทนที่สินค้าไทย ด้วยเช่นกันนะจากการที่ราคาสินค้าไทย สูงถูกแพงขึ้น
ครับ
ในตลาดอเมริกาแพงขึ้นยังไงเพราะว่าปกติเนี่ยเราส่งไปอเมริกาเนี่ย ขออภัย ปกติถูกละ ปกติเราส่งไปอเมริกา
ครับ
ปกติส่งไปอเมริกาเนี่ย
มันเช้ามันเช้าครับ
จะเก็บ 3% เขาเก็บประมาณสัก
ฮะ
3% อันนั้นไปที่แบบสลับกันก็คือเมื่อกี้ปกติไทยจะเก็บอเมริกาเนี่ย 9.8% ภาษีไทยอ่ะ
ครับ
แต่วันนี้ลดเป็นศูนย์ไงแต่เวลาไปหาเขาเนี่ยเขาเก็บเรา 3% แต่วันนี้เก็บ 19% นะครับเก็บ 19% เพราะฉะนั้นสิ่งที่เวียดนามซึ่งได้เปรียบเรื่องราคาสินค้า นะครับมันมีสินค้าที่สามารถจะทดแทนผมพอจะ ประเมินเบื้องต้นได้ว่าสินค้าเวียดนามในตลาดอเมริกาและสินค้าไทยในตลาดอเมริกาสินค้าเวียดนามสามารถทดแทนสินค้าไทยด้วยราคาที่เป็นราคาที่จูงใจที่ผมพูดถึงว่าราคาถูกกว่า 4% ถึง 9% เนี่ย สามารถทดแทนได้
ครับ
0.8% หมายความว่าถ้าราคาเวียดนามเนี่ยถูกกว่าไทย 1% คนอเมริกาก็จะหันไปซื้อในแง่ของราคานะ
อือหือ
ราคาเป็นตัวตั้งนะ หันไปซื้อสินค้าเวียดนามเนี่ย 0.8% สินค้าเวียดนามลดลง 1% ทำให้คนอเมริกาหันไปซื้อสินค้าเวียดนามแทนสินค้าไทยใน 0.8% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลดไป 5% นะครับก็ทำให้คนอเมริกาหันไปซื้อสินค้าเวียดนาม8 5 40 ก็ประมาณสัก 4% ถ้าราคาถูกกว่า 10% ก็หันไปซื้อเวียดนามสัก 8% นะครับประมาณนี้แล้วสินค้าที่น่าจะ ซื้อของเวียดนามเพิ่มขึ้นภายใต้ภาษีที่ผมคิดว่าไม่มีผล ก็จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแต่กลุ่มสินค้าที่เวียดนามยังตีเราไม่ได้ในตลาดอเมริกาเลยท่านผู้ฟังครับ มีอยู่สัก3ตัวหลักๆเลยนะครับก็คือข้าว
อืม ครับ
อือหือ
ผลไม้สด นะครับ ยางและผลิตภัณฑ์ยางโดยเฉพาะยิ่งล้อรถยนต์ อย่างไรก็ตามครับอันนั้นเป็นพูดถึงเรื่องของราคาที่เป็นตัวตัดสินใจในพฤติกรรมของผู้บริโภคในอเมริกาเฉพาะราคาแต่ถ้าอเมริกาคนอเมริกา ไม่ได้สนใจเรื่องราคาอย่างเดียวว่าราคาต่ำแต่ พิจารณาเรื่องของคุณภาพสินค้า อันนี้ก็จะเป็นโอกาสของสินค้าไทยเพราะราคามันอาจจะไม่ภาษีมันจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มไหนและประเภทสินค้าไหนนะครับเป็นหลัก สุดท้ายแล้วเวลาไม่พอที่จะ ลากยาวไปก็สรุปว่า สิ่งที่ประเทศไทยต้องทำขณะนี้แน่นอนที่สุดการมาปรับโครงสร้างการผลิตโดยการบริหารจัดการต้นทุนในการผลิต
ครับ
ทั้งภาคเกษตรทั้งภาคอุตสาหกรรม และที่สำคัญเพื่อจะไม่ให้โดนอีก 40% นะครับโดนอีก 10% ของ transshipment
ค่ะ
ประเทศไทยจะต้องให้ความสำคัญแล้วร่างเป็นทำเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศในการแก้ปัญหาเรื่องของสินค้าสวมสิทธิ์
อือฮึ
สินค้าสวมสิทธิ์ในมิติของผมท่านผู้ฟังที่เคารพครับมีอยู่2เรื่อง 1สินค้าต่างแดนต่างประเทศเข้ามาเปลี่ยนแพคเกจจิ้งส่งไปอเมริกา ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ local content ก็คือการใช้วัตถุดิบ สินค้า
ครับ
ต่างประเทศสินค้าโรงงานต่างประเทศที่มาตั้งในไทยแต่ใช้วัตถุดิบในประเทศไทยต่ำมีโอกาสสูงผมคิดว่านี่เป็นอีกระลอกหนึ่งเดี๋ยวจะเจอปัญหาของสินค้าสวมสิทธิ์ นะครับเวียดนามเจอปัญหาสินค้าสวมสิทธิ์ 30% ที่ส่งไปอเมริกาเป็นสินค้าสวมสิทธิ์
อือฮึ
เวียดนามปรับไปแก้ปัญหา blah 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 นะครับถามท่านผู้ฟังคุณดร.คุณลิซ่าเรามีสินค้าสวมสิทธิ์หรือเปล่าผมคิดว่าเราสามารถสัมผัสได้ว่าประเทศไทยมีสินค้าสวมสิทธิ์จากต่างประเทศ
คิดว่ามีอืม
ประเทศไทยมี โรงงานที่มาตั้งในประเทศที่ใช้วัตถุดิบในประเทศต่ำเราทราบกันโดยไม่ต้องใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์หรือข้อมูลสถิติแน่นอนเราทราบกันโดยเราสัมผัสได้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ประเทศไทยจะเจออีก 40% ในสินค้า transshipment หรือสินค้าสวมสิทธิ์มีอยู่สูงมากเพราะฉะนั้นประเทศไทยไปเร่งทำเรื่องยุทธศาสตร์ของสินค้าสวมสิทธิ์ นะครับเอาจริงเอาจังทั้งสินค้าสวมสิทธิ์ทั้งแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มออนไลน์ซึ่งมันเป็นละเมิดลิขสิทธิ์
ครับ
ในมิติในมุมมองของ USTR ของอเมริกาอันนี้ต้องไปเร่งทำนะครับ 7:27 น.
ครับ โอ้โห
จะไปฟังผมเต็มๆไป CEO of ASEAN รุ่นที่3ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
โอ้โห
อือฮึ
รู้เวลาเป๊ะๆเลยเนี่ยครับ professional นะฮะ
10 กว่าปีแล้วพูดมาเนี่ยนะ
เออนะฮะมีท่านหนึ่งบอกว่าฟังทุกวันได้ความ
ใช่
ค่ะ
รู้ดีมากๆเลยอันนี้เป็นหนึ่งเสียงนะ
เวลามันน้อยสำหรับที่เราเจอกันเพราะนั้นไปเจอกันเต็มๆในหลักสูตรรุ่นที่3ของFM 100.5 ครับผม
ได้เลยครับ วันนี้นะครับก็ ดีใจที่ได้กลับมาเจอกัน3คนอีกครั้งหนึ่งเนาะพร้อมหน้าพร้อมตาในวันศุกร์แบบนี้นะเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงคิดถึงเหมือนกันเราก็คิดถึงคุณผู้ฟังเช่นเดียวกันนะก็
ใช่ ครับ
เดี๋ยวลาไปพร้อมกันเลยขอให้เป็นวันศุกร์ที่มีความสุขนะฮะในวันเกิด
ค่ะ
birthday ของอาเซียนนะแล้วก็วันช็อปของหลายๆคนด้วยแล้วก็เดี๋ยวหยุดยาว
ใช่ค่ะวันหยุดยาวของหลายท่านด้วยนะคะยาวๆไป
ครับ
ครับ
นะคะวันแม่ก็จะถึงนี้แล้วนะคะก็
ครับ
นะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะลาไปก่อนแล้ว
ลาไปพร้อมกันเลย
ท่าน
ค่ะ
ครับ
ดร.เจตครับคุณลิซ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับลา
สวัสดี
ครับ
ไปพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ